ที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายนิธิพัฒน์ พัศวีดิลกพัฒน์ หัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดสาขาพรรคไทยเป็นหนึ่ง ประจำภาคเหนือ พร้อมนำคณะกรรมการบริหารพรรคร่วมพูดคุยชูนโยบายของพรรค พร้อมเผยว่าพรรคไทยเป็นหนึ่ง ถือเป็นพรรคการเมืองเลือดเนื้อของชาวจังหวัดนครสวรรค์ โดยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ก่อตั้งและมีหัวหน้าพรรคเป็นคนในจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับชูนโยบายเอาใจคนรุ่นใหม่ จัดตั้งสถานบันเทิงในเขตโซนนิ่ง ให้เปิดถึงเวลา สองนาฬิกา พร้อมกับให้เด็กอายุ สิบแปด ปีสามารถเข้าสถานบันเทิงได้ พร้อมจัดตั้ง สิบ มหานครตามหัวเมืองใหญ่ ที่มีศักยภาพเพียงพอ และมีความพิเศษทางด้านต่างๆ ตามศักยภาพและวัฒนธรรมในพื้นที่ ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยเฉพาะพัทยามหานคร ที่จะเน้นในเรื่องของความบันเทิงและการท่องเที่ยวส่วนเชียงรายมหานคร มุกดาหารมหานคร และแม่สอดมหานคร ก็จะเปิดเป็นมหานครแห่งคาสิโน เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ ในขณะเดียวกันก็ยังคงชูนโยบายการช่วยเหลือการเกษตรในรูปแบบต่างๆ ทั้งแหล่งน้ำและราคาพืชผลทางการเกษตร เนื่องจากเกษตรกรถือเป็นหัวใจหลักสำคัญในประเทศ ซึ่งทางพรรคไทยเป็นหนึ่ง ได้รวมคนในระดับท้องถิ่น เพื่อเข้าถึงและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงโดยมั่นใจในนโยบายของพรรคจะส่งผลให้ทางพรรคได้สิบตำแหน่งทางการเมือง และรัฐมนตรีช่วยในการเข้าร่วมรัฐบาล
นโยบายไฮไลท์หลักๆณตอนนี้ก็คือว่า เราจะมองว่ามีการจัดตั้งสถานบันเทิงให้สามารถเปิดได้ถึงตีสองในเขตโซนนิ่งแล้วก็จะมีการ ให้อายุ สิบแปดเนี่ยสามารถเข้าสถานบันเทิงได้จากเดิมที่เป็น ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็เรามีไฮไลท์หลักๆของเราจะเป็นไฮไลท์สิบมหานครของไทยนะครับ สิบมหานครของไทยเนี่ยเราจะตั้งให้ ในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ที่เขามีสภาพสังคมสภาพวัฒนธรรมแบบนั้นอยู่ตั้งเป็นมหานคร ทางด้านนั้นๆเป็นการเปิดเสรีนะฮะทางด้านต่างๆ ที่ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมเช่นพัทยาเราจะตั้งเป็นเมืองพัทยามหานครเนื่องจากพัทยาเนี่ยเป็นเมืองแห่งความบันเทิงนะฮะเราก็จะเปิดเสรีทางความบันเทิงเป็นเมืองที่เปิดเป็นมหานครมหานครแห่งความบันเทิงนะครับ มีมุกดาหารมหานครเชียงรายมหานครแม่สอดมหานครสามจังหวัดนี้เราจะให้เปิดเป็นมหานครของคาสิโนเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเขามีคาสิโนเราก็เปิดในฝั่งของเราบ้างเพื่อที่จะให้เป็น การดึงดูดเงินเข้ากับประเทศไทยของเรานะฮะ แล้วก็อย่างเมืองนครสวรรค์ที่เป็นไฮไลท์มากที่สุด เราตั้งใจจะทำให้เป็นมหานครแห่งการเงิน เปิดเสรีทางการเงิน การเปิดเสรีทางการเงินหมายความว่าอะไร เราตั้งใจจะทำให้มีการปกปิดความลับทางการเงินของลูกค้าที่อยู่ในสวรรค์มหานครนะ เช่นเดียวกับเมืองสิงคโปร์ เช่นเดียวกับเมือง The City of London มีการปกปิดข้อมูลทางความลับทางการเงิน ถึงทำให้เมืองประเทศนี้ทั้งสิงคโปร์ทั้งลอนดอนเนี่ย เป็นเมืองที่มีความเจริญอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นเราอยากจะทำให้สวรรค์มหานครของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีความเจริญอย่างก้าวกระโดด หลังจากที่พรรคไทยเป็นหนึ่งเข้าไปเป็นรัฐบาลครับ
ในฐานะที่เราเป็นพรรคใหม่พรรคเล็ก
ครับ
เราจะเอาอะไรไปต่อสู้กับพรรคใหญ่พรรค
พรรคเราไม่เล็กนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าพรรคเราไม่เล็กนะฮะอาจจะใหม่แต่เราไม่เล็กประสบการณ์ทางการเมืองหนึ่งก็ค่อนข้างพอสมตัวพอพอสมควรเลยฮะถามว่านโยบายที่เราจัดขึ้นมาเชื่อได้ไม่มีใครเคยทำและไม่เคยมีใครคิด ดังนั้นของเราเรามั่นใจว่านโยบายของเราแค่สองนโยบายที่บอกทุกท่านนะตอนนี้ก็เป็นนโยบายที่จะทำให้พวกเราเนี่ย ก้าวไปสู่สิบตำแหน่งกับหนึ่งรัฐมนตรีช่วยให้ได้อยู่แล้วครับ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ